โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย ดำเนินการพัฒนาโดยใช้กิจกรรมอาสาสมัครนักวิทยาศาสตร์เยาวชน โดยกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ ที่บูรณาการจากสหวิทยาการ ภายใต้ชื่อโครงการ PCSHS Loei Young Citizen Science Volunteers PCSHS Loei YCSV โดยดำเนินการร่วมกับครูและนักเรียน ระดับประถมศึกษาตอนปลาย และชุมชนท้องถิ่น ภายใต้โมเดลการดำเนินการ 4 ขั้นตอน คือ 1. พัฒนานักเรียนแกนนำ 2. ถ่ายทอดสู่นักเรียนประถมศึกษา 3. เรียนรู้ด้วยโครงงานและท้องถิ่นเป็นฐาน 4. บูรณาการเพื่อเข้าใจและแก้ปัญหาท้องถิ่น กิจกรรมอาสาสมัครนักวิทยาศาสตร์เยาวชน จากเลยจุฬาสู่ต้นแม่น้ำเลยที่ภูหลวง มีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาทักษะนักเรียน ผ่านการเรียนรู้ด้วยหลักสูตรอาสาสมัครนักวิทยาศาสตร์เยาวชน ผ่านกิจกรรมบูรณาการ และระเบียบวิธีวิจัยตามแนวทางของโกลบ เพื่อรับมือและตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และสิ่งแวดล้อม สู่วิถีท้องถิ่นต้นน้ำเลย ในอนาคต กระบวนการจัดกิจกรรมผ่าน YCSV Model คือ ขั้นตอนที่ 1 พัฒนานักเรียนแกนนำเลยจุฬาผ่านค่าย YCSV ที่มุ่งเน้นการฝึกทักษะวิจัยตามแนวทางของ GLOBE ขั้นตอนที่ 2 พัฒนาทักษะกระบวนการให้แก่นักเรียนโรงเรียนประถมศึกษาจำนวน 15 โรงเรียน 170 คน ฝึกทักษะการใช้เครื่องมือและเก็บข้อมูล การแปลผล การวิจัยตามแนวทาง GLOBE และพื้นฐานของการทำโครงงานด้วยท้องถิ่นเป็นฐาน ขั้นตอนที่ 3 และ 4 เรียนรู้ด้วยโครงงานและท้องถิ่นเป็นฐาน เพื่อเข้าใจและแก้ปัญหาท้องถิ่น ผ่านกิจกรรมค่าย PCSHS Loei YCSV at Phu Laung ที่โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนาภูหลวง ในเดือนพฤศจิกายน 2566 มีนักเรียนและครูประถมศึกษา นักเรียนและครูแกนนำ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และชุมชนท้องถิ่น ร่วมกิจกรรม 100 คน ผลการจัดกิจกรรมวันที่ 1 กิจกรรม 5 ฐานประกอบด้วย ฐานที่ 1 เมฆบนท้องฟ้าสู่โปรโตคอลอากาศ ฐานที่ 2 นักสืบสายน้ำสู่โปรโตคอลน้ำ ฐานที่ 3 สมบัติบางประการของดินสู่โปรโตคอลดิน ฐานที่ 4 การตรวจวัดความสูงของต้นไม้ สู่โปรโตคอลชีวภาพ และสิ่งปกคลุมดิน ฐานที่ 5 เสวนาต้นน้ำเลย จากอดีตสู่ปัจจุบัน ผลจากการวิจัยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิต ผ่านวงจรชีวิตสัตว์ท้องถิ่น ที่เรียกว่า อีปุ่ม ลูกอ๊อดกบภูเขา ผลการจัดกิจกรรมวันที่ 2 มีการสำรวจต้นน้ำเลย กิจกรรมตามหาอีปุ่ม ระบบนิเวศต้นน้ำเลย การตรวจวัดสิ่งแวดล้อม และแนวทางการแปลผลข้อมูล สรุปผลการดำเนินการ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมผ่านกิจกรรมตามหลักสูตรอาสาสมัคร นักวิทยาศาสตร์เยาวชน บรรลุตามจุดประสงค์ และมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับดีมาก ได้ผลการศึกษาว่า การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และดัชนีความอุดมสมบูรณ์ป่าภูหลวง มีผลต่อวงจรชีวิตของอีปุ่ม นำสู่ความเข้าใจ แนวปฏิบัติในการรับมือ และตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และสิ่งแวดล้อม สู่วิถีท้องถิ่น สู่การอนุรักษ์และปรับตัว ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ ต้องใช้เวลาในการพัฒนาทักษะให้มากขึ้น พร้อมทั้งมีการสนับสนุนทรัพยากร และกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง
กิจกรรม Young Citizen Science Volunteers หรือ YCSV เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนและชาวบ้านในชุมชน ได้นำวิทยาศาสตร์ที่บูรณาการความรู้ทุกแขนง สู่การเข้าใจและแก้ปัญหาท้องถิ่นอย่างมีเหตุผล อันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม ตลอดจนวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป โดยใช้หลักสูตร YCSV และ YCSV Model ด้วยการใช้โครงงานและท้องถิ่นเป็นฐานผ่านกิจกรรมบูรณาการ และระเบียบวิธีวิจัยตามแนวทางโครบผ่านกิจกรรมค่ายจนเกิดโครงงานเข้าใจท้องถิ่น สร้างแรงบันดาลใจและความตระหนักในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งมี2ชิ้นงาน ได้ถวายรายงานต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
กิจกรรม YCSV ฝึกให้พวกเราเข้าใจ และแก้ไขปัญหาท้องถิ่น ด้วยทักษะทางวิทยาศาสตร์อย่างมีเหตุผล PCSHS Activities YCSV for Globe Climate Change Learning Activities in School. Thank you.